ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของเรา Cookie Land Shop บริการรับเติมเกม One Punch Man และเกมมือถืออื่นๆ สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ
อันยองครับก็ขอกราบสวัสดีชาว One Punch Man The Strongest กันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผม ZeEWeiR นะ และ EP เนี่ยก็เป็น EP ที่ ยี่สิบแปด ของเซิร์ฟเวอร์ เจ็ดหนึ่งสอง แล้วนะผม ซึ่งเดี๋ยว EP นี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะผมมาอ่าเลื่อนขั้น rune กันนะผม ซึ่ง rune ผมจะเลื่อนขั้นเป็น rune คมแฝกนะ เป็น rune คมแฝก ulti นะ หลังจากที่แบบ EP ที่แล้วนะผมที่แบบผมแบบยังไงอะรอจนถึงวันพฤหัสนะ ตอนนี้ก็วันนี้เป็นวันพฤหัสนะทุกคน อืม ก็ผมเนี่ยได้ทำการอ่าเก็บคริสตัลมายาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม อ่าเก้าสิบคริสตัลมายาใช่ไหม เดี๋ยวผมไปดูแป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนแล้ว นี่ไง ผมก็ได้อ่าทำการเก็บคริสตัลมายาครบ เก้าสิบคริสตัลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม ซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการแลกดาบคมแฝก ulti เลยนะผม นี่เดี๋ยวผมจะแบบแลกให้ทุกคนดูแบบสดๆ แล้วก็อ่าใส่พวกแบบอัญมณีให้ทุกคนดูเลยนะว่าพลังเนี่ยมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะผมสำหรับอ่า rune ulti นะ นี่เดี๋ยวผมจะแลกของอ่าคมดาบไปเลยนะผมชึบคมไม่ใช่คมดาบ ดาบคมแฝก อืมโอเค มาเดี๋ยวผมแลกไปเลยโป้งเรียบร้อยเราได้มาแล้วนะผม คือคนอื่นเนี่ยแลกไปกันหมดแล้วนะ เหลือแค่ผมนะประเด็นอะ <laughs> คือตอนนั้นผมแบบแลกไม่ทันเนี่ยไอ้สามสิบนั่นอะอืมก็แอบเสียดายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนมาช้าแต่ก็มาเหมือนกันนะโอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำการอ่าเลื่อนขั้นเลยนะผมสำหรับดาบคมแฝก ulti นะ ไม่รู้ว่าจากตรงนี้เนี่ยนี่ไงมันเพิ่มอะไรเนี่ยพลังโจมตี ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ฝ่ายตัวเองทั้งหมดแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะ แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะผม มันอยู่ตรงอ่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อัญมณีใช่ไหมนี่ไงไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ทุกคนแบบเพิ่มโคตรเยอะ แต่ก่อนที่จะไปปลดกันนะผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่อันดับพลังก่อนนะว่า ตอนนี้เนี่ยอันดับพลังผมเท่าไหร่นะผม คือวันนี้เนี่ยมารวมเซิร์ฟด้วยนะทุกคน มันเพิ่งแบบปิดปรับปรุงเสร็จนะผม คือมารวมกับเซิร์ฟอะไรอะเจ็ดร้อยสิบเอ็ดนะ ของผมเป็นเจ็ดร้อยสิบสองนะผม ก็มารวมกันสองเซิร์ฟนะ ดูซิว่าอันดับพลังผมนะจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะผม ชึบ อันดับพลังผมอยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ ของเซิร์ฟเวอร์นะทุกคน แต่อันนี้ก็คือยังไงอะมันจะมีคนที่แบบยังไม่ได้เข้าเกมนะ ซึ่งอันดับพลังผมเนี่ยอาจจะตกมากกว่านี้นะ เพราะว่าถ้าไม่เข้าเกมเนี่ยมันจะไม่ได้แบบแสดงในอันดับพลังอะทุกคน อืม เอาง่ายๆ <coughs> คือผมต้องอ่าดันพลังนิดหน่อยแล้วกันนะ อืม ผมน่าจะ คือผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมเปิดไอ้พวก rune อัน ulti ไปเนี่ย คือ พลังผมจะแปดล้านได้หรือเปล่านะเออเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะผม ก็อันดับพลังของผมนะอยู่อันดับที่สิบสี่ของเซิร์ฟเวอร์นะในตอนนี้นะผม พลังอยู่ที่หกล้านเจ็ดแสนนะผม ส่วนพันด่านนะอยู่อันดับที่ห้าสิบสองนะของเซิร์ฟเวอร์ ส่วนตัวละครสุดแกร่งนะผมอยู่อันดับที่สิบสี่นะเป็นกาโร่นะผมกิวอยู่อันดับที่หนึ่งเหมือนเดิมนะผมเฮ้ยแต่ว่าจะโดนแซงแล้วนะเพราะว่าอ่ารวมเซิร์ฟมานะผมโอเคเดี๋ยวผมจะ ต้องช่วยกิวนิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะมาปลด rune เลยแล้วกันนะผมสำหรับ rune ดาบคมแฝกนะนี่เดี๋ยวผมเลื่อนขั้นไปเลยนะผมโอเคชึบกดเลื่อนไปพลังเด้งมาเท่าไหร่ห้าหมื่นนะผม ก็อันนี้แค่ปลดนะอันนี้แค่ปลดอ่า ดาบคมแฝก ulti นะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝังอัญมณีเข้าไปนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปแลกก่อนนะจากกล่องนะผม นี่ ผมจะแลกมาเลยนะ ผมจะเอาเป็นเอ่ม เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันช่วยอะไรบ้างนะผม อันนี้แม่นยำอันนี้ ต้าน ulti อันนี้ damage ulti ผมเอา damage ulti แล้วกันนะผมแล้วก็ อ่าต้าน ulti นะนี่มันจะได้ใส่ได้สองลูกนะทุกคนพลังมันจะ เพิ่มเยอะกว่านะผม อืม ชึบนี่ไง มาทุกคนพร้อมยังว่ามันจะบวกเท่าไหร่นะผมสำหรับอัญมณีนะอันนี้คืออันนี้คือแบบอัญมณีเริ่มต้นนะทุกคนคือผมแบบ ไม่ได้ใส่อัญมณีพวกแบบสีสีส้มสีทองนะทุกคนอันนี้แบบ มันเริ่มต้นนะดูสิว่ามันจะบวกเท่าไหร่นะทุกคนเนี่ย มาทุกคนใส่ไปเลยนะอ่าลูกแรกลูกแรกนะผมอัญอัญมณีลูกแรกผมแรกเป็นลูกแล้วกันนะเออมา ลูกแรกดูสิว่าจะบวกเท่าไหร่ดูดิดู status ดิทุกคน พลังโจมตีเท่าไหร่อ่ะหมื่นห้าป้องกันหกพัน เอช พี หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแปดหมื่น พลังโจมตีหมื่นสามไม่ใช่หมื่นห้าเมื่อกี้ผมพูดว่าหมื่นห้าหรือเปล่าผมจำไม่ได้ละมา เดี๋ยวผมจะใส่ไปเลยนะลูกแรกแล้วผมอัญมณีนะผมชึบ ฝังไปพลังเด้งมาโอ้ เชี่ย พลังเด้งมาหกแสนทุกคนดูดิ เด้งโคตรเยอะ เมื่อกี้ของผมเท่าไหร่นะ พลังผมเท่าไหร่นะผมถ้าถ้าผมจะไม่ผิดนะเมื่อกี้ หกล้านเจ็ดใช่ปะ ลูกเดียวเด้งมาหกแสน เด้งมาโคตรเยอะทุกคนดูดิ เมื่อกี้อันดับพลังผมเท่าไหร่นะสิบสี่ใช่ปะตอนนี้ สามสิบเจ็ด เฮ้ย มาเดี๋ยวผมใส่อีกลูกหนึ่งนะดูซิว่าจะเด้งเท่าไหร่นะผม แม่งเด้งโคตรเยอะทุกคนอันนี้ เหมือนกันนะ status เหมือนกันนะผมมาแต่ว่าไอ อันเนี้ย option มันไม่เหมือนกันนะอันนี้มันจะเป็น damage ulti ทั้งหมดนะอันนี้มันจะเป็นอ่า ต้าน damage ulti นะผมมา ผมจะใส่อีกลูกหนึ่งนะอีกลูกหนึ่งทุกคนว่ามันจะบวกเท่ากันหรือเปล่าหรือว่า บวกไม่เท่านะมา ผมจะใส่ไปเลยนะเมื่อกี้เพิ่มหกแสนใช่ไหมหกแสนเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวผมจะ ใส่ไปอีกอัญมณีหนึ่งนะผมว่ามันจะ บวกมาเท่าไหร่นะกดฝังไว้เลยโป้ง หกแสนสามเรียบร้อย คือผมใส่สองลูกนะพลังผมแปดล้านพอดี ตอนนี้นะจาก top สี่สิบสี่นะผมตอนนี้ผมอยู่ top ที่ ยี่สิบแปดนะโอ้โหก็ถือว่าแบบเพิ่มมาเยอะมากเลยนะผมเอาเฮ้ย มีคนชื่อมันผมด้วย <laughs> เฮ้ย เฮ้ยมีคนชื่อมันผมด้วยเอาที เนี่ย เซกิผมก็ชื่อเซกินะแต่ว่าเขาจะเป็นแบบไอหลายๆตัวเฮ้ย เจอฝาแฝดว่ะทุกคนแต่ว่าเขาอยู่กิล top สองนะตอนนี้ เอ้ยผมอยู่กิล top สองแล้วนี่เฮ้ยพลังกิลเขาเยอะกว่าแล้วว่าตอนเนี้ย ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอ่ากิล กิลของผมน่าจะแบบยังปลดทีมกันไม่หมดนะทุกคนแบบใส่ทีมหลักเนี้ยอืมเพราะว่าวันนี้มีคัดคนในคิวด้วยนะ คิวของผมนะอืมอาจจะไปอยู่ top หนึ่งเหมือนเดิมนะผม ซึ่งเออคือผมแบบเลเวลแปดสิบห้าแล้วใช่ไหมแต่ว่า ผมเนี่ยยังไม่ได้ทำของแดงเลยนะผมคิดว่าผมแบบ จะลงทีมแบบหาของแดงมาไว้สักชิ้นหนึ่งก่อนนะตอนเนี้ยคือผมไม่ได้เล่นเลยอะของแดงอะ ไหนผมลองเล่นสัก อ่าสามตานะมันมีสามรอบนะผมผมไม่ได้เล่นเลย อืมเดี๋ยวผมขอใส่ทีมก่อนทุกคน ผมว่ากาโร่เนี่ยทีมสุดท้ายตัวเดียวน่าจะไหวนะแต่ผมจะใส่ ใต้ดินกับราชาลึกไว้ด้วยกันนะผมมันจะได้แบบผ่านง่ายๆนะแล้วก็แบบจัดเต็มเลยอะทีมเนี้ย อืม แล้วก็ใส่อะไรไปเดีย ขาดสายเทคนิคกับอาวุธ คือผมว่า อืมอาวุธแบบทีมหนึ่งแบบแน่นๆไปเลยนะเพราะว่ากาโร่ตัวเดียวน่าจะไหวนะทีมที่สองนะ แล้วก็ขาดสายเทคนิคสายเทคนิคผมใส่เป็นอ่า ตัวอะไรดีจีน้อยแล้วกันนะผมนี่จะได้แบบครบๆนะ นี่โอเคประมาณนี้เลยนะผมสำหรับทีมที่หนึ่งนะทีมที่สองแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะคือสองตัวนี้ก็แบกแบบ ไหวชิวอะทุกคนเออสองตัวเนี้ยเฮ้ยมันใส่ได้กาโร่ตัวเดียว อืมแล้วก็ซอมบี้แมน ตัวอะไรอีกดี ขาดพลังกับอืมขาดพลังตัวเดียวนะผมจะใส่เป็นตัว โอ้โหผมไม่มีตัวไหนแล้วอะผมใส่ แบบยังไงอะใส่ไปเลยแล้วกันนะตัวไหนก็ใส่ไปอะ ใส่เอาพลังไปก่อน อืมกาโร่ใส่ไม่ได้ลืมไป เออผมใส่เป็นตัวอะไรเดีย <coughs> จักรพรรดิเด็กแล้วกันเออประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับ ทีมนี้นะโอเค ผมไม่รู้จะใส่ตัวอะไรละ คือทีมที่หนึ่งเนี่ยผมแบบจะเน้นแบบแน่นๆไปเลยนะทีมที่สองผมแบบให้แบกอยู่สองตัวนะก็คือกาโร่แล้วก็อ่าเคโลเคโลนะผมดูซิว่า จะไหวชิวหรือเปล่านะผมมา <coughs> ชึบ โอเคเรียง skill ตามนี้เลยแล้วกันนะ <coughs> ให้โซนิกกับราชาลึกแล้วก็ราชา อ่าซูเปอร์ดักชายนะผม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ราชาซูเปอร์ดักชายซูเปอร์ดักชายอ่า อ่า ultimate skill เออ เว้ยพูดติดขัดโอเคอันนี้ก็ให้ ulti สองตัวนะเป็นอ่าเกียโล ยู อาร์ แล้วก็กาโล ยู อาร์ นะผมโอเคนี่ไงไหวชิวเลย ชึบ อุ้ย <coughs> คือผมต้องไปลุ้นอีกนะว่ามันจะ drop น้ำยาหรือเปล่าเพราะว่าน้ำยาเนี่ย คือของแดงเนี่ยน้ำยามันจะใช้ประมาณ ร้อยนะ มันเป็นน้ำยาฟิวชั่นใช่ไหมเออน้ำยาฟิวชั่นมันจะ ใช้อยู่ประมาณร้อยหนึ่งนะผมอ่าจะทำของแดงได้นะ ซึ่ง ผมมีของแดงอยู่หนึ่งชิ้นนะที่ทำให้กาโร่นะผมก็คือ เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ แต่ว่า มันเป็นเซตไซบอกนะผม ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมทำไว้ก่อนนะแบบ มีอะไรก็ทำไปก่อนนะผม อืม ตอนเนี้ย ผมแบบใช้ได้หมดอะ <coughs> แล้วแบบเอาไปอัพดาวม่วงนะ พลังน่าจะเด้งขึ้นเยอะอยู่นะผม เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่มีของแดงเลยนะ ชิบ โอเค ในยาฟิวชั่นผมมีเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย สามสิบโคตรน้อย นี่ไง สี่สิบห้าผมขาดอีกประมาณ ห้าสิบห้าคือถ้าผมซื้อรอบมันจะได้ มันจะได้พอดีเลยไหมเดี๋ยวผมดวน ชั้นที่สี่กับชั้นที่หกได้อีกประมาณ เอ่อ สิบก็เท่ากับ เอ่อห้าสิบห้า เพราะว่า ยังไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยว ผมค่อยมาอันนี้แล้วกันนะ ค่อยมาเล่นวันอื่นแล้วทุกคนแบบเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันนะขอแบบ ยังไม่ซื้อรอบแล้วกันนะผมเพราะว่ามันยังไม่ได้ทุกคนซื้อรอบไปก็เท่านั้นนะ อืมแต่ว่าอันนี้เปิดแล้วสะพายกันเดี๋ยวผมเปิดเลยดีไหมเฮ้ยมันมีเลท ยู พี อยู่พอดีเลยเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันนะผม แบบเปิดเก็บไว้นะ ชิปนี่ไง <laughs> สิบใบออกอยู่อันเดียวนะอุปกรณ์กัน อืม ไม่เป็นไรนะ โอเค อันนี้ก็รอแรก แต่ผมแบบอยากได้น้ำยาฟิวชั่นจัดเลยตอนเนี้ย อืม ค่อยๆเก็บแล้วกันนะผมไม่รีบ โอเคตอนนี้ก็พลังผมก็ เมื่อกี้หกล้านเจ็ดแสนนะเออตอนนี้เด้งมาแปดล้านนะ ก็ถือว่าเด้งค่อนข้างที่แบบเยอะไม่ใช่แบบค่อนข้างเยอะนะแบบเยอะเลยอ่ะเยอะมากเลยนะผมสำหรับ อี พี นะ ผมก็ได้ทำการอ่าเลื่อนขั้นอ่ารูนให้ทุกคนดูแล้วนะผมแล้วก็ ปลดเอ้ยแล้วก็แบบฝังอัญมณีให้ทุกคนดูเลยนะว่ามันเด้งเท่าไหร่นะก็ ลูกหนึ่งเนี่ยเด้งประมาณ หกแสนสามนะทุกคนอืมประมาณนั้นนะผม ก็เท่ากับ หกแสนสามสองลูกก็ เด้งมาประมาณเอ่อ หกแสนสามก็ประมาณล้านสองล้านสามอ่ะทุกคนถือว่าเด้งเยอะมากเลยนะ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมมาอ่าเลื่อนขั้นรูนให้ทุกคนดูนะเป็นอ่ารูนดาบคมแฝกนะผมแล้วก็อ่าฝังอัญมณีให้ทุกคนดูด้วยนะผมว่ามันเด้งเท่าไหร่นะพลังนะผมโอเค ถือว่าเด้งเยอะมากเลยนะ ทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมมาอ่า ปลดรูนให้ทุกคนดูนะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ